คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เรื่องจากเมลก่อน
ค่ะ
เออ
เรื่องจากเมลวันนี้มาจากคุณหมิวค่ะเมื่อกี้สายที่9เป็น
อ่า
อ่อง อ๋องเอ๋ยเป็นเพลงกล่อมเด็กของคนจีน
อ่า เออ เออ
ของหนูเป็นจันเอ๋ยจันเจ้า
ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงให้น้องข้าใส่
ใช่ค่ะ
ขอเตียงนั่งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดู
ค่ะ เป็นเพลงกล่อมเด็กอีกเพลงหนึ่งแต่เป็นของคนไทยเรานะคะ
เออใช่ใช่ อืม
โอเคค่ะเรื่องจากเมลมาจากคุณหมิวนะคะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าจันเอ๋ยจันเจ้าเลย
ครับ
คุณหมิวมาเล่าเหตุการณ์ตอนที่เขาอายุประมาณสัก10 ขวบค่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะ ต้องบอกกันว่าครอบครัวคุณหมิวมีทั้งหมด4คนณตอนนั้น
ครับ
เป็นพ่อแม่คุณหมิวแล้วก็น้องที่อยู่ในท้องแม่ที่เพิ่งแบบรู้ตัวว่าตัวเองท้องแต่ยังไม่รู้เพศ
อืม
ค่ะและช่วงนั้นนะคะโดยปกติคุณหมิวเขาจะอยู่กับคุณตาคุณยายแต่ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมแล้วมันมีอยู่ช่วงอาทิตย์หนึ่งที่คุณตาคุณยายเขาติดธุระ
ครับ
คุณหมิวเขาก็เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พ่อกับแม่มารับด้วย
อืม
แล้วก็บังเอิญอีกก็คือคุณพ่อกับคุณแม่คุณหมิวอ่ะเขาก็ต้องแบบเขาทำงานแบบเหมือนเป็นเซลล์หรือขายอะไรสักอย่างที่ต้องไปตามต่างจังหวัดอะค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยคุณพ่อกับคุณแม่เขาเลยบอกอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นหมิวไปด้วยละกันจะได้ไปช่วยคุณแม่เพราะคุณแม่ก็เพิ่งท้องอ่อนๆใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยช่วงปิดเทอม
ครับ
ทีนี้โรงแรมที่ครอบครัวคุณหมิวเขาจะไปนะคะเป็นโรงแรมที่ทางบริษัทของคุณพ่อเนี่ยเขา จองไว้ให้แล้วจองทั้งการเดินทางจองทั้ง
อืม
booking ห้องต่างๆทีนี้
อืม
คุณหมิว พ่อแม่นะคะก็เดินทางไปตามกำหนดนัดหมายของบริษัทนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้พอเดินทางไปถึงโรงแรมปุ๊บ
อืม
ก็เช็คอินนู่นนี่นั่นตามปกติเลยตาม step ของโรงแรมที่ทุกๆคนเคยไปเที่ยวนะคะ แต่มันมีความผิดปกติตรงที่คุณหมิวบอกว่า อากับกิริยาท่าทางของพนักงานตรง reception น่ะเหมือนเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะต้องยื่นคีย์การ์ดใบไหน
อืม อืม
ให้คุณพ่อคุณแม่คุณหมิว
ครับ
เขาก็ดูแบบ ไม่มั่นใจจนในที่สุดเขาก็ยื่นมาให้ใบหนึ่งคุณหมิวเขาไม่พูดถึงลักษณะโรงแรมหรือห้องเลยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้พอได้รับมาก็ตามสไตล์ปกติคนมาเที่ยวนะคะก็เลย
อืม
ขึ้นไปทำนู่นทำนี่ช่วงกลางวันคุณพ่อคุณแม่เขาก็จัดแจงธุระการงานอะไรของเขาเสร็จ
ครับ
จนถึงตอนเย็นนะคะก็กินข้าวอาบน้ำเข้านอนกันปกติเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่นะเขาอยู่ประมาณคืนสองคืนเพราะมันเป็นงานอะนะคะมาได้หน้าที่การงาน
อืม
ทีนี้คุณหมิวเขาบอกว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกคือปกติเขาจะอยู่กับคุณตาคุณยายและคนเฒ่าคนแก่เวลาเขาลูกหลานจะเข้านอนเขาจะมาตบตูดเกาหลังแบบ
อ่ะใช่ อ่า
ร้องเพลงนิดๆหน่อยๆคือกล่อมให้นอนอะนะคะตามภาษาคนแก่
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอ วันเนี้ยคุณหมิวเขามาอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่เขาไม่ได้กล่อมเหมือนคุณยาย
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่า เอออยากมีคนกล่อมจังเลยเพราะมันชินไปแล้วอะนะคะเด็กอะนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยแบบอ้อนแม่อ้อนพ่อเขาว่ากล่อมหน่อยร้องเพลงหรือเล่านิทานให้ฟังหน่อย แต่ด้วยความที่ทั้งพ่อทั้งแม่เหนื่อยมากจากการทำงานอะคุณแม่เขาก็เลยแค่ตบตูดแบบตบตูดลูบแขนลูบขาอะไรเงี้ยแต่คุณหมิวเขาบอกเขาก็ไม่หลับสักที
อืม ครับ
จนเขาแบบเออหันไปดูพ่อกับแม่หลับแล้วคงเหนื่อยเขาก็ไม่ได้ตื้ออะไรต่อเขาก็พยายามข่มตัวเองให้นอน
อืม ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาว่าเหมือนหลับไปแล้วแต่อยู่ๆเขารู้สึกเหมือนมีมือมาลูบหัว
อืม
ลูบไหล่เขานึกว่าแม่เขาเขาก็เลยแบบว่า
ครับ
หลี่ตามองค่ะปรากฏว่าคุณแม่หันหลังให้เขาอยู่
อ่า อ่า
เขาก็เลยอุ้ยหรือพ่อเอื้อมมือมาจับว่าเรายังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะเขาก็เลย ไม่ได้คิดอะไร ผ่านไปสักพักหนึ่งเหมือนมีการปรับเปลี่ยนท่านอนคุณหมิวก็กระเถิบมาชิดขอบผนังของห้องอะนะคะ
อืม
ก็มีความรู้สึกเหมือนมีคนมาลูบหัว ลูบไหล่แต่ครั้งเนี้ยคุณหมิวเขาไม่ได้ลืมตามอง
อืม
เขาก็แบบเออสงสัยพ่อกับแม่ลูบแหละ แล้วก็กำลังจะหลับอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าเขาได้ยินเสียง
ครับ
จันเอ๋ยจันเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออขอข้าวขอแกง
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาอะ นิ่งไปเลยตัวแข็งไปเลยเพราะเสียงที่เขาได้ยินอะ
อ่า อืม
ไม่ใช่เสียงแม่เขาแน่นอน
อืมอืม
เป็นเสียงคล้ายๆคนแบบ มีอายุนิดนึงอะค่ะ
อ่า
แล้วระหว่างที่มีเสียงเพลงจันเอ๋ยจันเจ้ามือที่ลูบหัวลูบไหล่อะมันก็ยังลูบอยู่นะ
อ่า
เขาก็บอกว่าไม่ใช่แม่แน่นอนเพราะผิวสัมผัสคือเป็นเหมือนกระดาษมากระดาษทรายอะมาลูบอะมันแข็งมันแห้งมัน ไม่นุ่มอะค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยเขาก็เลย กั้นใจลืมตาด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ
ครับ
กลัวก็กลัวแต่ก็อยากรู้ก็อยากรู้ปรากฏว่าพอลืมตาขึ้นมาเป็นผู้หญิง หน้าตาใจดีมากยิ้มให้เขาอยู่แต่เป็นหนังหุ้มกระดูก
อืม อืม ครับ
เหมือนแบบผอมแห้งไปหมดเลยค่ะแต่ยิ้มให้เขานะ
ครับ
แล้วก็ยัง ยิ้มแต่ยังมีเสียงจันเอ๋ยจันเจ้าอยู่
อืม
เท่านั้นแหละคุณหมิวบอกว่า เด็กอะ ตัวสั่นร้องไห้แล้วก็ฉี่รถที่นอนเลยแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
ครับ ครับ
จนรู้ตัวอีกทีหนึ่งอะค่ะคือพ่อเขาอะมาอุ้ม
อืม
แต่แม่เขายังนอนนิ่งอยู่นะ
ครับ
พ่อเขาบอกเป็นไรลูกเป็นไรลูกอะไรเงี้ยระหว่างที่พ่อเขามาอุ้มอะปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นอะค่ะหายไปแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าผีหลอกหนูนู่นนี่นั่นนี่นั่นพ่อเขาก็เออไม่มีอะไรมันนอนต่างที่หรือเปล่าคิดไปเองอะไรเงี้ย
ครับ
จนพ่อเขาก็กล่อมคุณหมิวจนหลับไป ปรากฏว่าพอตื่นเช้าขึ้นมานะคะ คุณหมิวเขาเล่าเรื่องที่เขาเจอ ให้พ่อเขาฟัง
อืม
ให้แม่คือเล่าให้พ่อแม่ฟังพร้อมกันอ่ะ
ครับ
พ่อเขาก็เหมือนเดิมค่ะคิดมากยังเด็กมันคิดไปเองนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ถ้าทางคุณแม่นิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็พูดว่าเออรีบเก็บของเดี๋ยวลงไปกินข้าวกันเดี๋ยวมันเลยเวลาไออาหารเช้าของโรงแรม
ครับ
ปรากฏพอลงมาข้างล่างอะนะคะ แม่เขาอะก็พูดว่า เออสิ่งที่หมิวเจออะ เหมือนแม่เลย
อืม
แม่เห็นผู้หญิงคนที่หมิวเล่าให้ฟังอะเหมือนแม่เลย
เออ เออ
แต่เขาไม่ได้มาร้องเพลงให้แม่ฟังนะ
อา
เขามานั่งข้างเตียง
ครับ
แล้วก็มาลูบท้องแม่
ครับ
แล้วก็พูดว่า น่าอิจฉาจังเลย
เออ
อยากมีบ้าง
เอา
ขอได้ไหม
เอา
ในนั้นน่ะผู้ชาย
หุย
ฉันอยากได้อะไรเงี้ย
อาอา
แม่เขาก็บอกว่ามันไม่รู้ว่าเขาฝันหรือว่าเขาเจอจริงๆมันตีกันไปหมดอะนะคะ
ครับ
แต่คุณพ่อเขาอะด้วยความที่เป็นพ่ออะเนาะผู้ชายเขา
อืม
ไม่มีอะไรหรอกโอ้ยเนี่ยเดินทางกันมาไกลคิดกันไปเองสองแม่ลูก
อืม
จน เรื่องเนี้ย ครอบครัวเนี้ยก็ไม่ได้คิดอะไร
อา
ก็ปล่อยเลยไปอะนะคะ จนมาถึงตอนที่ต้องคืนกุญแจค่ะคืนคีย์การ์ดที่
ครับ
reception อะนะคะ อันนี้คนละกะกับคนที่ให้ตอนแรกแล้วนะ
อืม
เขาก็มาคืน คนที่รับไปก็มองแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โทรไปให้แม่บ้านประจำชั้นนะคะเวลาเช็คเอาท์เขาต้องมีการเช็คห้องก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ถึงจะมาบอกได้ว่าโอเคปล่อยห้องนี้ได้ลูกค้ากลับได้ใช่ไหมคะ
อืม
พนักงานที่รับคีย์การ์ดไปก็โทรไปหาแม่บ้านว่าเนี่ยป้าเช็คห้องนี้หน่อยลูกค้าคืนกุญแจแล้ว
อืม
คุณหมิวบอกว่าเสียงของป้าแม่บ้านที่ลอดออกมาไอจากเครื่องมือสื่อสารน่ะ
อา
เป็นเสียงคุณป้าแม่บ้านที่โวยวายมากบอกว่า
อา
เฮ้ยห้องนี้ได้ยังไง
อา
โอ้ยเดี๋ยวหัวหน้าขอโทษนะคะเดี๋ยวก็หัวหน้ามึงก็ด่าตายห่าแล้วเนี่ย
อา อา
มันปิดอยู่นู่นนี่นั่น
ครับ
คุณหมิวบอกเขาจำได้แม่นเลยเพราะเสียงคุณป้าแม่บ้านน่ะดังมาก
อา
เป็นเสียงป้าแม่บ้านกำลังโวยวายแล้วพนักงาน reception ก็กดตัดสายไปเลยกดแบบกดปิดไปเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้พ่อแม่คุณหมิวอะก็มองหน้ากันแบบ ไม่อยากรู้ไม่อยากถามก็ปล่อยเลยไปเรียบร้อยคืนห้องนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
อืม
เวลาผ่านไปจนถึงกำหนดที่คุณแม่เขาจะไปดูเพศลูกในท้องอะนะคะ
เออ
ปรากฏว่าเป็นผู้ชายจริงๆ
ตรง
ตรง
เออ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องจากเมลที่คุณหมิวส่งมา
เออนะครับก็แล้วยังไงอะคือ
ใช่
ขอได้ไหมอะไรก็
มานั่งแบบน่าอิจฉาเนาะ
เออไม่ได้นะคืออันนี้ต้องปฏิเสธนะ
ขอได้ไหมอะไรเงี้ย แต่เหมือนในเรื่องจากเมลคุณหมิวบอกแม่ก็นอนนิ่งไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้
อา อา อานะครับซึ่งบางทีเราก็จะไปเจอ
ย
เรื่องเล่าลักษณะแบบเนี้ยคือ
ค่ะ
มาขอกันดื้อๆอ่ะ
ค่ะ
เออซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเจตนาคืออะไร
ค่ะ
โอเคว่าอยากจะมีลูกอยากจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ไปหาสามี
ผี แต่ด้วยความเป็นคุณหมิวเป็นเด็กแล้วก็อาจจะเจอผีแล้วด้วยความที่แม่เขากำลังตั้งท้องอาจจะเจอผีหรือเปล่าคะเพราะว่าเหมือนโบราณเขาบอกคนท้องจะเจอผีไหมคะ
วะ อ่า อ่า อืม อืม ก็ใช่ก็นะ
จะเจอเรื่องแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ไอการที่มาขอเงี้ยมันก็ไม่โอเค
น่ากลัวน่ากลัว
เออนะครับนั่นคือเรื่องจากเมลนะฮะจันเอ๋ยจันเจ้า
ค่ะ ใช่
โดยคุณหมิว
ค่ะ
ส่งเข้ามาที่
อีเมล
theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ